นะครับกลุ่มไวโอลินจะนำเสนออะไรครับ เดี๋ยวอย่างนี้กลุ่มไวโอลินนะครับก็จะให้เล่นแบบฝึกหัดนะครับ2 3ได้กี่ข้อ ถึงข้อ5วันนี้นักร้องก็ร้องตามโน้ตนะครับให้นักร้องออกเสียงนะครับออกเสียงลา นะครับสมมติว่าไวโอลินเล่นลาลาลาหยุดลาลาลาเราก็ร้องตามเขานะครับ โอเคนะครับเตรียม คนอื่นคนที่นั่งฟังเงียบไม่เคาะไม่ดีดไม่อะไรทั้งนั้นให้เกียรติเพื่อนฟังเพื่อน แล้วเดี๋ยวถึงคราวตัวเองเดี๋ยวครูจะเสียบแจ็คให้หมดนะครับเอาไมค์จ่อว่าเล่นได้ไม่ได้มาดู พร้อม เอานะ1 2 3ต่อไปข้อ3นะครับเสียงลาพร้อม1 2 3เริ่ม
มีคนได้ร้องแล้วสบายใจ
ต่อไปข้อ4เสียงเลกับเสียงลานะครับ1 2 3เริ่ม
เก็บเรื่องเมื่อคืนไม่หายเลย กูอ่านกูเห็นกูอ่านไม่ออก อีเพจกูบอกมันแล้วบอก
ต่อไปข้อที่5นะครับก็ไม่พ้น2เสียงนี้คือเสียงลากับเสียงเลนะครับลองดูข้อที่5นะครับ1 2 3เริ่ม ลาหยุดเล เลลาลาเล ลาเล อีกรอบหนึ่งข้อที่5ยังพลาดอยู่นะครับเอาใหม่1 2 3ไป เล เล ลา ลาเลหยุด หยุด ลาลาเลลา อย่ามองแต่นิ้วนะครับไวโอลินอ่านโน้ตมองโน้ตนะครับจะได้รู้ถึงไหนต่อไปข้อที่6ครับ ก็ยังเป็นเสียงเดิมก็ยังเป็นแค่2เสียงเสียงเลกับเสียงลานี่แหละครับเพียงแต่ว่าลองนับจังหวะดูให้ดีข้อที่6นี้จะเหมือนกับข้อ4เลยเหมือนกันเด๊ะเลยนะครับเหมือนกันเด๊ะเลยพร้อม1 2 3ไป ต่อไปข้อที่7นะครับ เลกับลานะครับเสียงจะขึ้นลงขึ้นลงนะครับเตรียมพร้อมดูให้ดีนะครับ1 2 3 go ลาเล ลาเลลาหยุดเลลาเลลาเล เล เอาใหม่อีกรอบหนึ่งเตรียม ไม่ต้องหันมาดูครูนะครับดูโน้ตนะครับ1 2 3 go ลาเล
อะไร
ลา
มออะไรวะ
เล่นเล่น เดี๋ยวของเพลงมาไม่ได้แล้วกันต่อไป เท่าไหร่แล้ว8นะครับ อันนี้8เนี่ยจะง่ายมากเลยนะครับ เตรียม พร้อม เอาทำไมฮะก็อยู่2เล่น2หยุด2อ่ะจะยากตรงไหน จะเขียนก็หยุดก็หยุดสิ ก็หยุดก็หยุดโน้ตก็เล่นแค่นั้นเอง จะยากตรงไหนเตรียม นะครับ แล้วห้องที่นะครับ8มีเครื่องหมายย้อนเห็นเครื่องหมายผ่าจุดข้างหลัง2จุดไหมเส้นทึบๆแล้วก็มีขีดอ่ะเส้น2เส้นแล้วก็มีจุดอ่ะหมายความว่าให้เล่น2รอบให้กลับมาเริ่มต้นใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับเล่น2รอบเตรียม นักร้องดูโน้ตด้วย1 2 3 go
นี่มึงไม่จับโน้ตตัวเองเหรอ
หยุดหยุด หยุดหยุดเลหยุดลาหยุดเลลาเลย้อนเล เลหยุดหยุดลาลาหยุดหยุดเลหยุดลาหยุดเลลาเลต่อไป ข้อที่9นะครับ เตรียม เลกับลาเหมือนเดิมนะครับเจอเครื่องหมายย้อนย้อนด้วย1 2 3ไปเลหยุดลาหยุดลาลาเลหยุดลาเลหยุดหยุดเลลาเลย้อนเลหยุดลาหยุดลาลาเลหยุดลาเลหยุดหยุดเลลาเล ต่อไป เอาอันนี้เอาไวโอลินแค่นี้ข้อที่ต้อง ปรับปรุงแก้ไขนะครับปรับปรุงแก้ไขของนักเรียนอันดับแรกเลย นะครับความมั่นใจ นักเรียนยังไม่มีความมั่นใจนะครับ ตอนนี้โน้ตที่เราเล่นยังง่ายอยู่ถามว่าโน้ตปกคลุมครูจำเราเรียนมาหมดแล้วปฏิของชั้นผสมหมดแล้วตอนนี้มาโน้ตที่ง่ายสุดเราต้องฝึกให้ได้ดีที่สุดนะครับแล้วคันชักสมมติเราเล่นต่อเนื่องเลเลหยุด หยุดลาลาไม่ใช่เลเลหยุด ลาไม่ใช่ครับต้องต่อเนื่องเราจบท่าไหนพอโน้ตตัวต่อไปเราก็ต่อท่านั้นเลยหยุดเลเลหยุดลาลาลาหยุดเลเลก็ขึ้นลงนี้เลยเข้าใจครับถ้าเกิดสมมติว่าเล่นต่อเนื่องด้วยกันทั้งหมด9ข้อเราก็ไม่ต้องยกคันชักแล้ว คันชักสมมติข้อ1จบด้วยท่า สมมติข้อ2จบด้วยท่าท่าคันชักลงพอข้อ3เราเริ่มต้นเราขึ้นเลยเข้าใจไหมครับ พอข้อ3สมมติจบจังหวะขึ้นพอข้อ4เราก็ลงต่อเลยนะครับนั้นไปฝึกมานะครับปรบมือให้เพื่อนหน่อยครับกลุ่มของไวโอลินและนักร้อง เชิญครับต่อไปจะเป็นกลุ่มของ กีตาร์มาเลยครับกีตาร์ เอากีตาร์เอาไวโอลินนั่งแล้วฟังเพื่อนนะครับไวโอลินนั่งแล้วฟังเพื่อน เอากีตาร์มา เอากีตาร์ไฟฟ้านั่งพยายามนั่งเรียงเดี๋ยวคุณจะต่อสายแจ็คให้ โอเค ตรงนี้ กีตาร์ ไม่เป็นไรเล่นเถอะ เสียบ
กูวันนี้ทำจริงไม่เคยเห็น
ครับ
ไอ้จะตังมาหาเดียว
ได้ยัง ดี
ด้วยของกู
โอเค
เขียนเพลง
ได้ของ
เอาเดี๋ยวให้ตรงนี้อยู่ไกลสุด เตรียม เสียบยัง เสียบยัง
ใช่
ลองดีที่เสียงออกไหม โอเค ผ่าน ต่อไป
น้ำแดงนี่มันอยู่แล้วมันแตก
คนที่สาม
ถามครูแตนป.6 ตอนนั้นเรียน สุดท้ายอะ
เสียบ เสียบ
มันไม่แตกนะเห็นกูไว้ตก
ดี ดี โอเคได้หมด นะครับ เดี๋ยวกูแบบให้หยิบไปขายกีตาร์ให้กูหน่อย